สวัสดีครับ คลิปนี้เราพามาชมนะครับ เป็น D-Max 4 ประตูนะครับ อันนี้วัยรุ่นหมู่1นะครับ เป็นชุด 4 ประตูนะครับ คันนี้เป็นตู้พื้นนะครับ แล้วก็ติดตั้งลำโพงคู่หน้า 8 นิ้ว D18 นะครับ คู่หลังเป็น 8 นิ้ว Orion นะครับ แล้วก็อีกหลากหลายรายการ เดี๋ยวไปไล่ดูให้ตอนท้าย ฟังเสียงคลิปกันก่อน เราจะบันทึกกันริมถนนงี้เลยนะครับ มีเสียงรบกวนเยอะๆ ไม่มีการตัดต่อคลิปเสียงจริงของจริงนะครับ
บอกเธอได้เลยว่าเคยถอดใจ กับการตามหาใคร ที่ใจต้องการสักคน
อยู่กินกับความอ้างว้าง รอยร้างเต็มห้องใจหมน ว่าจะมีเหตุผล ให้คนบนฟ้า ชี้ทาง
ให้เราพบวันหากันได้เจอ เส้นทางใจภาพเลย ถูกเธอแต้มเติมความหวัง
ส่องแสงทุกรอยปวดร้าวเติมเราลงในช่องว่าง เป็นอย่างลบความหลัง เติมหวังให้วันต่อไป
เสียงเปิดเสียงกันริมถนน แบบนี้
ฟ้าที่ให้เจอ
ถ้าเสียงไม่ชัดจริงนี่ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะครับ แต่คันนี้ยังให้เสียงที่เด่นมากๆนะครับ
ฟ้าที่ให้เจอ
เปิดมาเราไม่ได้ยินเสียงรถวิ่งเลยนะครับ
ใจ
พื้นที่จริงดังมากนะครับ
ช่วยคนคู่หนึ่ง
เหมือนเวทีคอนเสิร์ตเลย
หยุดคำว่าไม่มีใคร
ความเหงาตกงานทันใด เมื่อใจมีคนดูแล
ช่วยกัน take care รักเราให้ดี จะนานกี่วันเดือนปี อย่าให้รักมีบาดแผล
บอกใจหยุดการสอ รักษารักเดียวแน่วแน่ ใช้
อันนี้เรามาไล่กันเลยนะครับว่าเอ๊ะมีอะไรกันบ้างคันนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะครับเป็นของ วีก้านะครับ ส่งสัญญาณมาให้กับนะครับ คาปานะครับ500ฟารัดนะครับสังเกตได้เลยว่าชุดใหญ่ขนาดนี้ไฟไม่มีตกเลย แล้วก็เครื่องเล่นนะครับ เลือกใช้เป็นของ Android Lenovo นะครับ ตัวนี้ราคาลูกค้าติดตั้งราคาเครื่องเล่นอย่างเดียว 19,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับเลือกใช้เครื่องเล่นคุณภาพสูงเพราะว่าเนื่องด้วยว่าเน้นในเรื่องของคุณภาพเสียง นะครับถ้าเกิดใครติดตั้งเครื่องเสียง แพงๆใส่ของดีๆเนี่ยนะครับเครื่องเล่นเนี่ยก็ต้องใช้ของดีๆกันด้วยเพราะว่าเสียงจะดีได้เครื่องเล่นมันต้องดีซะก่อนนะครับเพราะว่าได้เสียงดี เครื่องเสียงเราก็จะขยายเสียงดีๆให้เราฟังนะครับถ้าเกิดเราใส่จอ Android ทั่วไปเกรดต่ำๆเสียงแย่ๆเราติดตั้งเครื่องเสียงระดับนี้แล้วเราก็จะได้เสียงแย่ๆนั้นมาฟังนะครับ pre นะครับเลือกใช้เป็นของ exad EX77 นะครับ แล้วก็ sub bass เลือกใช้เป็น 12 นิ้ว exad Series ติดตั้งในรูปแบบของตู้พื้นนะครับ 12 นิ้ว เป็นตู้เปิดนะครับเน้นฟังเบสนุ่มๆแรงๆนะครับก็จะเป็นตู้เปิดเน้นฟังเบสกระชับ หนักแน่นกระแทกกระทันหน่อยก็จะเป็น bandpass ก็แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบเราก็ทำได้ทุกแบบ ลำโพงคู่หน้านะครับเป็น 8 นิ้วแบรนด์ DS8 นะครับเสียงแหลมนะครับเป็น Orion นะครับแล้วก็คู่หลังนะครับเป็นตู้ mobile นะครับเป็น Orion นะครับ XTX 854 นะครับแล้วก็เสียงแหลมเป็น 950 นะครับแล้วก็เพิ่มเติมก็คือใส่ C High End เข้าไปด้วยนะครับเป็น C ของทาง Ks Sound จะช่วยให้เสียงแหลมเสียงกลางนั้นมีความละมุนหูมากขึ้นนะครับ คันนี้ก็เป็นระบบค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ท่านใดสนใจนะครับงานติดตั้งคุณภาพสูงแบบนี้งานติดตั้งแบบต้นฉบับเนียบๆงานเนียนๆเสียงเนียนๆเนี่ยต้องที่นี่เลยนะครับ Ks Sound ชลบุรีและกาญจนบุรีทั้งสองสาขาวันนี้ซัดกันไปทั้งหมด4คันนะครับเหลืออีก3คันที่ต้องจูน นะครับเมื่อเช้ากลับบ้านไปแล้วคันหนึ่งรถเก๋งนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ